สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีหลาย ๆ ท่านถามว่าเอ้ถ้าเกิดว่าหักพวงมาลัยจนฝืน จนรอบมันดังวูดเหมือนรอบมันตกนะครับนะไอเนี้ย มันมีส่วนเสียหายอะไรบ้างนะครับ แล้วมันทำให้องค์ประกอบใดของรถเสียบ้างนะ แล้วก็มีผลเสียอย่างไรกับรถบ้างนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้อเสียข้อแรกนะถ้าเราหักพวงมาลัยสุดปุ๊บนะสังเกตดูนะ จะเห็นนะตันตาเห็นเลยนะครับ รอบเครื่องจะตกลงวุบทันทีเลยนะมันจะทำให้ปั๊ม power ทำงานหนักครับ พอปั๊ม power ทำงานหนักปุ๊บไอ้พวกปั๊ม power เนี่ยก็จะสึกหรอเร็วนะแล้วก็ดึงกำลังของเครื่องยนต์ไปใช้นะกินน้ำมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เวลาเราจอด ยูเทิร์นนะครับ เราก็แค่หักให้สุดแล้วก็คืนกลับนิดนึง นะแล้วก็อีกอย่างนะครับไอ้เจ้าตัว rack power ก็จะไปเร็วด้วย เนื่องจากลูกยางมันดึงจนสุดนะตามรูปที่ขึ้นอยู่ข้างๆนี้นะครับนะมันดึงจนกระบอกจนสุดกระบอกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การทำงานตรงเนี้ย ไอ้พวกชุดลูกยางชุดไอ้กันกระแทกกันอะไรพวกนี้จะสึกหรอเร็วมาก ถ้าเราติดนิสัยหักพวงมาลัยสุดตลอดค้างไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับง่ายๆนะข้อเสียของการ หักพวงมาลัยสุดนะเมื่อเราจะรอยูเทิร์นนะครับหักแค่แช่ไว้นะหนึ่งกินน้ำมันครับ สองทำให้ปั๊ม power ทำงานหนักนะฮะ แล้วก็สามนะครับ เจ้าตัวปั๊ม power นะทำงานหนักแล้วก็มันก็จะพังเร็วนะครับ ข้อสี่นะครับไอชุดลูกยาง rack ทั้งหลายก็จะพังเร็วตามไปด้วย นะฮะ ก็สรุปข้อเสียแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ายูเทิร์นนะครับ เราเข้ามาแค่นี้นะฮะแล้วก็พอสุดแล้วเราปล่อยคืนนิดนึง นะครับ แค่นี้พอนะฮะไม่ต้องหักจนกึกๆนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ